สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรม Smartbiz นะคะ เป็นรายการวันที่ 18 มกราคมค่ะ เป็นการนำสินค้าที่สั่งซื้อไว้นะคะ มาส่งพร้อมใบส่งของใบกำกับใบแจ้งหนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปที่ระบบซื้อนะคะ Workflow นะคะ แล้วก็ Invoice สินค้านะคะ เราจะซื้อเชื่อนะคะ ออกใบ แล้วเราก็กดโอเคนะคะ แล้วเราก็กดเพิ่มนะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ก็ 8341 นะคะ วันที่เอกสารก็วันที่ 18 01 58 นะคะ รหัสผู้ขาย เราก็จะใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ เป็น S02 นะคะ เราก็กดโอเคค่ะ อันนี้เปลี่ยนเป็นตัว Y นะคะ มันจะขึ้นเราก็ค้นหาระบุเป็นใบนะคะ แล้ววันนี้เราเลขที่ภายในเราจำไม่ได้เรากดจุด แล้วมันมี 00001 นะคะ เราก็กดเลือก แล้วเราก็กดโอเคนะคะ และนี้เราก็กดเป็นโอเคนะคะ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็กดบันทึกเลยค่ะ F10 มันจะขึ้นอย่างนี้มาให้นะคะ เครดิตเดบิต 53,000 เท่า 505 เท่ากันนะคะ เราก็กด F10 ค่ะ เราไม่พิมพ์นะคะ เราก็กด no ค่ะ แล้วเราก็ F10 ออกนะคะ เราก็เย่ค่ะ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ